Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดลูกหอยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สมหวังทุกสิ่งทุกอย่าง ดังดังปังปังให้มีแฟนคลับแฟนเพลงตลอดไปให้มีคนหักคนหอมเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในทุกทุกสิ่งทุกอย่างสมหวังนะคะ เปิดไฟละแม่
มาแล้วค่ะ
โอ๊ย อะไรนี่เด็ก
โอ้ยน้ำลายน้ำลาย
เป้าแม่พี่ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อยครับ